สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาชวนสาวๆทำสบู่ใช้กันนะคะ สบู่ที่ว่านั่นก็คือสบู่น้ำซาวข้าวนมแพะค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยให้สาวๆมีผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส สวยเหมือนสาวญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันในคลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะใช้ข้าวเหนียวค่ะ สาวๆจะใช้เป็นข้าวอะไรก็ได้นะคะ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวดำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้หมดเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างข้าวกันก่อนนะคะ ล้างเอาเศษฝุ่นเศษผงออกนะคะ ล้างแค่ 1-2 น้ำก็พอนะคะ ไม่ขยำไม่ขยี้ข้าวนะคะ หลังจากล้างข้าวเสร็จนะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เติมให้ท่วมข้าวเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแช่ข้าวทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง หรือว่าจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ แช่ให้นานๆค่ะ เพื่อให้ได้วิตามินออกมานะคะ หลังจากที่เราแช่ข้าวจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาขยำข้าวค่ะ เพื่อเป็นการดึงเอาวิตามินจากข้าวนะคะ ออกมาให้มากที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้กระชอนตาถี่ๆนะคะ มากรองเอาแต่น้ำค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวเราพักน้ำซาวข้าวไว้ก่อนนะคะ ในขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะมาเตรียมเบสสบู่นะคะ วันนี้เราจะใช้เบสสบู่สูตรนมแพะค่ะ เราจะละลายเบสสบู่นะคะ โดยการตุ๋นค่ะ เราก็จะมาหั่นเบสสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้ตุ๋นง่ายนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตุ๋นเบสสบู่กันนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำหม้ออีกใบหนึ่งนะคะ มาซ้อนกันค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำเบสสบู่ใส่ลงไปเพื่อตุ๋นค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเบสสบู่จะละลายจนหมดค่ะ หลังจากที่เบสละลายจนหมดแล้วนะคะ เราก็ยกลงค่ะ รอให้อุณหภูมิเขาเย็นลงสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำซาวข้าวลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำซาวข้าว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อเบสสบู่ 300 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็คนให้เข้ากันดีนะคะ อันนี้เป็นการเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นกล่องขนมที่ทานแล้วค่ะ เราจะใช้แต่ก้นของกล่องนะคะ ใช้คัตเตอร์ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดออกมาเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำความสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำส่วนผสมของสบู่ของเรานะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีนะคะ หรือจนกว่าเขาจะแข็งตัวค่ะ เขาเสร็จตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็แกะออกจากพิมพ์ค่ะ สบู่น้ำซาวข้าวนมแพะค่ะ สบู่ที่เราทำขึ้นเองนะคะ ก็จะมีความมั่นใจว่าปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟอกดูนะคะ ตอนที่ฟอกนี้นะคะ หอมนมแพะกับน้ำซาวข้าวมากๆเลยนะคะ ฟองของเขาไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครชอบฟองเยอะๆนะคะ ก็สามารถใส่สารเพิ่มฟองได้ในขั้นตอนการทำสบู่นะคะ สบู่น้ำซาวข้าวนมแพะค่ะ สาวๆลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ